เพลงแรกครับครับมีคนลืมแล้วใครคนที่สองค,คนที่สองคือน้องจีน่าจีน่าเพลงเมื่อสักครู่ที่พิลกินร้องชื่อว่าเพลงเออลบไม่ได้ช่วยให้ลืมของพี่อิงหรือเปล่าเป็นคำต่อที่มีเซาอะไรไหมมีเซาอะไรไหม มีมีมีเป็นคําตอบที่แต่นี้เราไม่ได้ยินใช่ไหมแต่เขาได้ยินเป็นคําตอบที่ทุกตัวละครไม่รู้คุณปัญญาะเนี่ยคุณอันนี้คุณปัญญาอ่อนอันนั้นเขาปัญญาดีนะฮะเพลงที่สองครับอ เอายกแล้วยกแล้วใครยกก่อนคุณส้มคุณส้มคุณส้มเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่าเอ้าหมดเวลาคุณส้มเสียงไม่ออกเลยเอออ่ะไปคนที่สองน้องคนที่สองเลยน้องจีน่ามาอีกแล้วจีน่าต้องโทษดาวของของพี่อิงเหรอเอ๊ย ช่ของพี่เบิร์ดหรือไม่เป็นไรของใครก็ได้ต้องให้ด้ว่าถูกต้องเพลงต่อไปเลยดีกว่าครับไม่อีิดหงิน้องจีน่าสองคะแนนนะนำโด่งเลยนะเพลงต่อมาไปครับจีน่าอีกแล้วหนูจะเมาใช่ไหมจีน่าทรงไยเน็ตเร็วสุดด้วยจีน่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Wn, ถ้าทีหน้าตอบว่าถ้าหากพี่ฮงต้องบอกว่าถ oh ูกต้องเฮ้ยอย่างนี้ก็คือจบเลยเฮ้ยผมุูส่าห์จะมีอีกเพลงหนึ่งไม่ต้องแล้วเกมโอเวอร์เลยนึกว่าจะมีอีกเพลงหนึ่งให้นะครับ